อ่ะเบิ่งเลข อ่ะตัวที่สามก็เริ่ม สวัสดีครับ พบกับฟ้าน้อยพาเที่ยวเช่นเคยนะครับ วันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวก็เช่นเดิมครับ ขอโชคขอลาภจากว่านหางจระเข้ ออกดอกนะครับ งวดที่แล้วก็ออกให้ฟ้าน้อยนะครับ ฟ้าน้อยจุดได้ เจ็ดหกสามครับ วันนี้ก็คือเก่าแล้วครับ ขอโชคขอลาภครับ ดอกว่านหางจระเข้ครับ ออกดอกครับเพิ่นให้โชคงวดหนึงแล้วครับให้มาเต็มๆเลยครับ เข้าให้เจ็ดสามสามเจ็ดครับ อ่ะงวดนี้ก็สิขอเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดนะครับเด้อ เดี๋ยวฟ้าน้อยก็สิ จุดธูปขอโชคขอ อ่ะเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันเลยครับ เบิ่งน้ำกันเลยครับ สิพานับเลขดอกพร้อมนะครับเด้อ นับว่าดอกเป็นจักดอกครับ มีแมงอย่างนอนี่ แมงอย่างนอ เป็นแมงทองครับเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่ แมงหลังเขียวบ่บ่เป็นแมงวันนะครับเป็นแมงเอียงดอกเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเพิ่นมาเกาะอยู่นี่หลายมื้อละเพิ่นบ่ออกไปไสเลย เพิ่นสิก็สิให้โชคให้ลาภนั่นล่ะ อ่ะนับดอกไปนำกันเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้นับไหมนับไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดดอกครับ ดอกเพิ่นตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดดอกครับ นี่ครับ ดอกไป ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ครับออกดอกเพิ่นให้โชคให้ลาภ ผมนับได้ยี่สิบเจ็ดดอกแล้วครับเด้อ อ่ะ เอฟ ซี ไปเอาไปนับกันเบิ่งว่าที่ได้จักดอกเบิ่งชัดๆเลยครับ ผมนับได้ยี่สิบเจ็ดครับ แล้วบัดนี้ก็สิพาไปรุ่นเลข ธูปที่จุดไว้ ไปเบิ่งเลขธูปต่อเลยครับ อ่ะเบิ่งเลขธูปไปนำกันเลยครับตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกเห็นเป็นสองนะครับเด้อ เดี๋ยวรอรุ่นตัวที่สองที่สามไปนำกันเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี้ด้วยครับเด้อกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยครับ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ ตัวแรกมาครับสองแล้วครับรอตัวที่สองที่สามไปนำกันเลยครับ ตัวที่สองก็มาแล้วครับ โอ้ยคือหัวคือคือกันแต่นอบัดนี้ มันที่เลขสองอีกบ่ อ่ะเบิ่งตัวที่สองไปนำกัน ตัวที่สองก็เป็นสองครับ เอาเอาเอาเบิ้งไปเรื่อยๆครับ ตัวสุดท้ายเพิ่นสิมาตัวใดตัวที่สามเด้อ เอาหิ่งๆปังๆเด้องวดนี้วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ด เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อผู้ใดมักกะเบิ้งผู้ใดบ่มักกะขามเด้อครับ ให้มีโชคมีลาภไปนำกันครับ สองสองครับ ยังตัวที่สามเด้อเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวที่แรกก็เป็นสองตัวที่สองก็เป็นสองครับรอรุ่นตัวที่สาม พร้อมกันนี่ละ เอาตัวที่สามก็เริ่มเห็นหัวแล้วครับเบิ่งไปนำกันเลยเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบนี่ถูกสามตัวตรงๆเลยครับวันวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดรับรองครับถูกแน่นอนครับ ปังๆเฮงๆกันสู่ผู้สู่คนเลย เบิ่งให้จบด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยนำ กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับ อ่ะตัวที่สามมาแล้วครับเริ่มเห็นหัวแล้วครับ ก็เช่นเคยแล้วครับ ครบสามตัวแล้วก็ฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ได้ เอาไปเสี่ยงดวงกันเบิ่งครับ สลากกินแบ่งนะครับเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพิ่นให้ปังๆมางวดหนึงแล้วครับในงวดที่สองครับฟ้าน้อยก็เลยมาจุด ขอเพิ่น วันนี้ขอสามตัวตรงๆเลยเด้อครับเด้อ หิ่งๆปังๆ เบิ่งดีๆนะครับเด้อฟ้าเพิ่นสิมาตัวใด เลขสิงามบ่ ขอโชคขอลาภ ว่านหางจระเข้ออกดอก ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ตัวที่สามมาแล้วเด้อมาแล้วมาแล้ว วันนี้ขอสามตัวตรงๆเลยนะครับเปิดโชครับทรัพย์ มาสามตัวตรงๆโหลด ให้ลืมตาอาปากได้ ผู้ใดมีแล้วก็ขอให้มีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ผู้ใดบ่ได้มีก็ขอให้มี ผู้ใดบ่ได้ถือหวยจักเที่ยก็ขอให้ถือ เอาครับมาแล้วครับสามตัวครับ สองสองแปดครับ สองสองแปด แปดสองสองแปดสองสอง เลขสามหางนะครับเด้อ สองสองแปด แปดสองสองแปด งวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหก เจ็ดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับขอให้มีโชคมีลาภกันสุขผู้สุขคนครับ โชคดีมีชัยนะครับเด้อกับเลขของฟ้าน้อยพาเที่ยว เลขดอกว่านหางจระเข้ออกดอกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ